สมมุติว่าฟันเราหายไป3ซี่1ข้าง4ซี่อีก1ข้างเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นจะต้องทำรากเทียมเท่ากับจำนวนฟันที่หายไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเสนอวิธีการรักษาการใส่ฟันนะครับโดยการใช้สะพานฟันร่วมกับรากเทียมนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับในโมเดลนี้จะแสดงให้เห็นว่า ฟันด้านขวานะครับ เราทดแทนด้วยรากเทียม2ตัว ในขณะที่เราใส่ฟันเข้าไปเนี่ย3ซี่ เห็นไหมนะครับ สะพานฟันเนี่ยวางอยู่บนเสา2ต้นนะครับก็คือรากเทียมทั้ง2ตัวตรงนี้นะครับ ส่วนด้านซ้าย ฟันหายไป4ซี่นะครับแต่เราก็วางลงไปบนรากเทียม2ตัวเหมือนกัน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ทุกๆเคสทุกๆคนจะทำแบบนี้ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าคู่ศพเป็นอะไรคู่ศพหมายความว่าฟันบนนะครับข้อจำกัดข้อหนึ่งของการทำสะพานฟันร่วมกับรากเทียมเนี่ยก็คือการทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับการข้อจำกัดของการทำสะพานฟันบนฟันธรรมชาติเพราะว่ามันถูกเชื่อมติดกันเนี่ยเราไม่สามารถ ใช้ไหมขัดฟันได้อย่างทั่วถึงถ้าเราไม่ใช้อุปกรณ์พิเศษในการที่เราจะใช้แยงเข้าไปข้างใต้นะครับดังนั้น การรักษาชนิดนี้เนี่ยต้องตามมาด้วยการดูแลที่ถูกต้องนะครับก็ต้องสอนให้คนไข้ใช้ ไหมขัดฟันชนิดพิเศษแยงเข้าไปในระหว่างใต้สะพานฟันเพื่อจะคลีนให้ดีนะครับหรืออาจจะใช้พวกอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นเช่นพวกปืนฉีดน้ำหรือที่เราเรียกว่า water pick ช่วยในการฉีดเข้าไปตามซอกซึ่งเดี๋ยวหลังจากใส่ให้คนไข้แล้วเนี่ยผมก็จะสอนในการทำความสะอาดนะครับแล้วก็ต้องนัดดูเรื่อยๆทุก6เดือนนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเป็นรากเทียมนะครับแต่เหงือกกับกระดูกรอบๆมันยังเป็นของจริงนะครับมีโอกาสที่มันจะอักเสบนะครับจะมีการ ละลายของกระดูกรอบๆรากเทียมได้เหมือนกันนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นรากจริงหรือรากเทียมนะครับการดูแลหลังการใช้งานเนี่ยการรีคอลทุกๆ6เดือนเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับผม